Yo, okay. 现在看微信中要警告你，怎么不知道？
สวัสดีครับอยู่กับน้อยครับในเกม Pokemon Light Platinum นะครับโอเคก็ไม่ได้เล่นนานมากเลยนะครับโอเคหลังจากที่ part ที่แล้วผมแม่งโง่นะครับบางคนถ้าดูอาจจะอะไรแบบเฮ้ยมึงไม่ใช่เว้ยไม่มึงเข้าใจผิดแล้วอะไรประมาณนี้ครับ ก็ไอ South คือทิศใต้นะครับ ซึ่งมันอยู่ที่เนี่ยนะครับที่ด้านใต้ของเมืองนะครับ ในถ้ำอ่ะถ้ำตรงจุดเริ่มเลยนะครับโอเคกดคุยกับไอ้นี่ฮะเอาเชียบ มันมาทำอะไรไม่รู้ในถ้ำนะครับ <coughs> โง่ตั้งนานโอเคมา โอเคเขาบอกว่ามันคือฉันคือโซเฟีย เป็นหัวหน้ายิมสโนว์ โอ้ย เขาบอกให้ปิดเน็ตตอนเล่นใช่ไหมได้ ปิดแม่งนะครับ ฉันคือ gym leader ฉันมาที่นี่เพื่อจะฝึกฝน ฉันจะกลับไปละ โอเค bye นะ โอเคครับแล้วก็ เปิดพัดลมหน่อยร้อน โอเคครับแล้วเราก็ ไม่ดิกดอันนี้ ไม่เล่น <laughs> ไม่เล่นนานลืมหมดทุกอย่างเลยครับ โอเคนะครับ ไป มาที่หน้าถ้ำนะครับ โอเคแล้ว back Super Repel โอ้ยดอกไม้ตรงนี้ขยับด้วยสวยดี โอเคปานะครับโอ้บังคับ ไม่เป็นกันเลยทีเดียวเชียวนะครับไม่เล่นนานเป็นปีนะครับเป็นเดือนนะครับ ตั้งแต่ปีที่แล้วมั้ง ตั้งแต่ปีที่แล้วนี่คืออะไร โปเกมอนมีอะไรบ้างโอเคนะครับมี โปเกมอนครบแล้วนะครับ โอเคปะโอ้ เฮ้ยอย่า โอเค ไปครับ ยังไงวะลืมตรงกลางนี่ไงโอ้ยจะไปไหนวะ บอกให้เลี้ยวไปทางนี้ เมื่อกี้เงาสะท้อนที่ป้ายคืออะไร ปื้อดื้อดื้อดื้อ ดือดือ ดือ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  โอเคเรา part นี้เราสู้ยิมกันนะครับ นะ โอ้ย โอ้ย refill หมดเลย เล่นลำบากยากเย็นเหลือเกินครับไม่เล่นเกมโทรศัพท์นานแล้วครับ เล่นช่วงนี้เล่นแต่ PC นะครับแต่ผมยังไม่ทิ้งเกมโทรศัพท์ไปหรอกนะครับ ก็อาจจะมาเล่นเรื่อยๆนะครับแต่ว่า นะดองไว้นานหน่อยนะครับ แต่ว่ามันอะไรแบล็กเว้ย ไม่ได้แหลกครับมันบังคับยากนะครับผมบังคับโอ้ย ไปครับเราไปสู้ยิมกันเลยดีกว่า ยิมอยู่ไหนเฮ้ยฮิวก่อนฮิวก่อน ไอ้นี่บัง เราดู speed เราดิไม่ใช่ว่ามันเยอะเกินครับ ก็คูณ2ก็ปกตินะครับ โอ้ยหมดแล้วนะครับ refill งู โอ้ยใครทักอะไรมา โอเคครับโอเคนะฮิวแล้วไป ไปสู้ยิมกันเลย สู้ยิมกันเลยนะครับ โอเคนะครับโปเกมอน โอเคนะครับตรงเดะนะครับตรงตัวเลย mission นี้เคยผ่านไปแล้ว mission นี้เคยผ่านไปแล้วนะครับแป๊บหนึ่ง เดี๋ยว mission นี้เคยผ่านไปแล้วนะครับเดี๋ยวเล่นน่าจะผ่านเลยนะ เนี่ยโอ้โหง่ายๆง่าวง่าว นี่ก็เคยผ่านไปแล้วนะครับ คืออย่างแรกเราต้องไปถึงไอ้ข้างล่างนั้นให้ได้ก่อนครับ ไอ้ข้างล่างนั้นนะ ข้างล่างนั้นถุยไม่ใช่นะครับ จำผิด โอเคเราต้องไปลงที่ไอ้แท่งนี้ให้ได้นะครับ ลืมหมดแล้วนะครับตอนนี้ ไม่เล่นมานานนะครับ ตรงนี้ไอ้ขาวๆเนี่ย ถ้าลงไปตรงขาวๆนี่เราก็ได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เข้าได้เพื่ออะไร ตรงนี้หยุดได้นะครับ หยุดได้แล้วใหม่ ก็ไปได้ <laughs> ก็ไปได้เลย อ้าว ไหนบอกจะมาที่ยิมวะ ก็ว่าทำไมมันไม่มีลูกน้องเลย ไปไหนวะ ก็ไปคุยกับมันแล้วเนี่ย ลองไปดูในนี้ดิ อ๋อโอเคครับ ผมจำได้แล้ว โหลด ไปคุยกับมันใหม่ สวัสดี มันบอกเราเป็นหนุ่มน้อยด้วยนะครับ คืออะไร คืออะไร บอกเราเป็นหนุ่มน้อยคืออะไร โอ้ยแป๊บหนึ่ง refill หมดนะครับ แล้วก็ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง นั่นเพื่อนเล่น Terraria ครับ เดี๋ยวจบจากนี้กะจะไปอัดเล่น Terraria กับเพื่อนครับ เดินเดินไปเรื่อยๆไอ้ refill หมดแล้วโห double kick ตื้อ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  ตื้อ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 อ่ะทำไมตีไม่โดน โอเคโดนแล้ว ชนะ ตื้อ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  โอเคครับไปต่อเลย back super refill super refill โอเคครับ เหมือนว่าจะอยู่กลางทางนี้มั้งนะผม จำได้ลางๆนะครับ ลางโคตรลางนะครับลางมาก ลางแบบโคตรลาง กลางมากนะครับ โอเคเราไปไหนต่อวะ เราไปจากตรงนี้แล้วเราจะได้ไปไหนต่อครับไปไหนต่อวะ ตรงนี้ไม่ได้ ตรงนี้อ่ะตรงนี้ไม่ได้อ่ะ แล้วทำยังไงให้ตกไปตรงนั้นครับ ทำยังไงให้มันเด้งไปตรงนู้น ใช่ แล้วทำยังไงก็ได้ให้มันติดตรงนี้แล้วก็เด้งตรงนี้แล้วไปตรงนั้นแล้วไปตรงนี้แล้วไปตรงนู้นนะครับ ไป ต้องเดินเท้าครับ Escape Rope แม่งช่วยไม่ได้ ผมลืมทุกอย่างมาแล้วเนี่ยไม่รู้ว่ามันจะได้จริงหรือเปล่านะครับ จำได้ยังลางๆครับบอกแล้วMT Ice Storm ตรงนี้มีอะไร น่าจะมีนะครับ ไอ้จบอีกแล้ว โอเค ยังมีครับมีอีกเยอะนะครับเจอแล้วนี่นะครับ อยู่ปากถ้ำนี่เอง ฮ่าฮ่าเขา ขอโทษเดี๋ยวฉันจะไปที่ยิมเดี๋ยวนี้แหละ ไปตอนนี้เลยไอ้นี่มันกวนตีนเหรอ อยู่ใกล้ทางออกแค่นี้เองแค่เรา escape rope มาน่าจะถึงแล้วนะ ทุกไอ้นี่มันกวนตีนนะครับแม่งบอกให้บอกไปแม่งไม่ไปนะครับ มีเป๊ปซี่จะกินโคล่านะครับ มีโคล่าจะกินสไปซ์ อืดอืดอืด อืด อืด อืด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  อืด ตรงนี้อีกแล้วล่ะ จำไม่ได้แล้วครับโซนนี้เล่นยังไงต่ออ๋อจำได้แล้วนะครับ เล่นไปตะเกียนะครับลืมไปแล้วนะครับ ตื้อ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  ตื้อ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  ตื้อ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  ตื้อไม่มีอะไรพูดจริงๆนะเนี่ยเคไปเราไปยิมกันเลยดีกว่าครับ เราต้องฮิวก่อนด้วยนะ โอเคครับ ไปเราฮิว โอ้ย ท้องร้องจอกจอก ทั้งที่กินข้าวแล้ว โอเคครับ เอ้ย จะไปไหนเนี่ย ไปไปกลับกลับ ไปครับ เราไปสู้ยิมกันเลยครับ ยิมที่จะโดนบาชาโมผมต่อยปุ้งปุ้งปุ้งตายห่าหมดนะครับไป นะ ไปกันเลยนะครับ ไม่ใช่ต่อยดิเตะนะครับ เอ้ย ใครเนี่ยไอเลสมึงสวัสดีเพื่อนเก่า ฉันดีใจมากที่จะเจอเธอ ฉันคิดว่าฉันจะ ต่อสู้กับเธอ หลังจากที่ฉันสู้กับยิมเสร็จแล้ว ฉันได้เข็มกลัดมา7อันแล้ว ฉันต้องการอีกอันเดียวเท่านั้น เพื่อที่จะชนะลีกนี้ ลีกและก็4จตุรเทพ สู้กันเลย เหมือนก่อนหน้านี้ไง โอเคนะครับ ไอเลสมาแล้วนะครับ ไอเลสผู้โดดเขาใต้ แล้วมันมีโปเกมอน2ตัวคืออะไรครับ เลสมันใช้บา เลสใช้ซัน เลสใช้โบมันด้าคืออะไรครับ นะครับ ถ้าเป็นโปเกมอนของภาค แค่มันใช้โปเกมอนของภาค โกอะที่มันใช้สู้อะครับ แม่งผมว่าผมตายครับ เวล70กว่านะครับ เราโอ้โห ดันเตรียมโปเกมอนไฟมาเจอไอเลสนี่ก่อนครับ มาเร็วขึ้นแล้วนะครับ แบ็คไม่ใช่แบ็คเฟ้ย โปเกมอนนะครับ เอ้ย โปเกมอน เรามีโปเกมอนน้ำแข็งนะ เอามาใช้หน่อย ทุยยังใช้ไม่ได้นะครับ เอาไทกี้มาช็อตดีไหม มาช็อตแม่งเลยนะครับ โอ้ย ไทกี้นะครับ ไทกี้โหดนะครับ Spark แม่ง Spark โอ้ เกือบตาย แต่มันก็ไม่ตายนะครับ เห่าอะไร โอ้ ตาย เอาตัวอะไรดี มา ลิกุลิก โอเคครับ เอาอะไรดี ดราก้อนบีชแล้วกันนะครับ ท่ามังกรครับ มันก็ต้องโดนท่ามังกรโจมตีนะครับ โอเค ชนะนะครับ โอเคครับ ต่อไป อะไร ลูคาริโอ เปลี่ยนดีไหมเปลี่ยนดีกว่านะครับ เนี่ยแหละนะครับ ลูคาริโอมันแพ้ท่าต่อสู้นะครับ คูณ4นะครับ นะครับโปเกมอนท่าต่อสู้ที่แพ้ท่าต่อสู้นะครับ ใช่หรือ ใช่เลยนะครับ โอ้ ตายตาย ลูคาริโอนะครับ โอเค ชนะเลสแล้วนะครับ ผู้ใช้โปเกมอน2ตัวนะครับ โอ้ เธอนี่เก่งจริงแฟนต้า มันยากเลยที่ฉันจะชนะเธอ แล้วเจอกัน ในอีกไม่นาน ฉันจะเป็นเทรนเนอร์ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก เลสมึง โอเคเราไปฮิวกันก่อนครับไอเลสแม่งทำพิษนะครับ แม่ง แย่มากนะครับ พอเราเอาหัวหน้ายิมกลับไปแม่งก็เข้าไปสู้แป๊บเดียวชนะเลยนะครับ โอเค ไปนะครับเราไปสู้ยิมกันเลยนะครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับเรามาสู้ยิม นะ ไอซีรีส์นี้บอกจะอัพสัปดาห์ละครั้งก็ไม่ได้อัพสักทีนะครับ นี่ไอลูกยิมมาแล้วนะครับ โอเคมาสู้กันครับบอกว่าหนาวมากเลยนะที่นี่ ทำไมในนี้ถึงมีหิมะตกได้วะ โอเค ซาร่าต้องการจะสู้กับคุณโอ้โหตัวนี้กากมากลาวาเซิร์ฟไปเลย ว่ายน้ำลาวาโอเคนะครับ กาลี่แพ้นะครับตัวที่ผมชอบด้วยตะกี้ โอ้ย จิงส์นะครับ ปาลาวาเซิร์ฟ โอเคครับชนะนะครับ ชนะแล้วโอเคนะครับชนะสาลาได้แล้ว เขาบอกว่าเธอมันไอโซเฟียไอหัวหน้ายิมมันแบบอะไรวะ หัวหน้ายิมเป็นพวกเงียบๆนะครับ โอเคครับ เธอต้องการสู้งั้นเหรอฉันจะแช่แข็งเธอ มันบอกงี้นะครับโอเคดิวกองมาแล้ว ตัวนี้มีธาตุน้ำด้วยครับเราต้อง double click มันนะครับ นี่ นะครับ เพราะว่าธาตุน้ำมันโดนธาตุไฟตีแล้วไม่เป็นไรนะครับ ยูกิตโอเค อันนี้ก็ธาตุน้ำเหมือนกันครับไม่เปลี่ยนครับ ต้องตัวเดียวลุยยิมครับ <coughs> โอเค โอเคครับ 5-5แล้ว โอเคชนะเควินได้แล้วนะครับ โอเคนะครับ ฉันจะให้เธอดู blizzard นะครับพายุหิมะนะครับฉันจะทำให้เธอเห็นพายุหิมะสโนเวอร์โอเคนะครับไอตัวนี้ร่างสองของยูกิตนะครับ ร่างสองใช่ปะวะหรือร่างแรกลืมไปแล้วร่างแรกอันนี้ร่างแรก ร่างสองมันอีกตัวหนึ่งนะครับไม่ใช่ร่างตัวนี้นะครับ ตัวนี้แพ้ไฟคูณ4ครับ ตายครับ แพ้ไฟคูณ4ครับแม่ง แต่ว่าผมไม่เคยใช้มันนะครับไม่รู้ว่ามันโหดยังไงนะ โอเคตัวไปลาปาสนะครับตัวมีท่านน้ำแข็งนะครับ เราก็เตะมันนะครับ นี่ชนะได้หมดนะครับ โอเคครับ37แล้ว ชนะไมคอนแล้ว ในพายุหิมะบลิซาร์ดเธอต้องอย่าหลงไปในกับดักนะประมาณนี้นะครับ เธอต้องระวังตัวแล้วไม่โดนกับดักอะไรอย่างนี้นะครับโอ้ตรงนั้นมีเทรนเนอร์นะผมต้องสู้ให้ครบทุกคนนะครับ การสู้คือการเรียนรู้ตรงนู้นก็มีเทรนเนอร์นะครับ ตรงเนี้ยนะครับ เนี่ยเราไปได้เลยนะ <laughs> ตรงนี้ปุ๊บเราไปได้เลยเราจะหาทางเข้าไปสู้เทรนเนอร์ตรงนู้นก่อนครับ ต้องหาทางที่เราทำยังไงก็ได้ให้แบบ ไปสู้เทรนเนอร์นะครับ เอ้ย ไม่ใช่เมื่อกี้ก็ถูกแล้วนี่ เมื่อกี้นะครับ นี่ป่ะ ทำยังไงถึงจะไปสู้เทรนเนอร์ตรงนั้นได้อ๋อ รู้แล้วนะครับ รู้แล้วนะครับ นี่แล้วก็นี่แล้วก็นี่แล้วก็นี่ได้แหละ ในน้ำแข็งนี้เธอจะช่วยให้ฉันได้ battle ดีๆนะครับ โอเค โพลิสวามนะครับตอนนี้ มันแพ้ต่อสู้นะครับ ป่ะ critical ด้วยนะครับ <coughs> โอเคครับ ต่อไป ตัวอะไรโอ้ ตัวนี้มันธาตุน้ำไม่ใช่เหรอ ไม่มีน้ำแข็งนะเว้ยเกี่ยวอะไรกับน้ำแข็งเนี่ยโอ้ Quick Attack นะครับ มันธาตุน้ำอะเกี่ยวอะไรน้ำแข็งเนี้ยนี่ยิมน้ำแข็งนะเว้ย Slash แม่ง Quick Attack มันหูกาก นี่เป็น monster ตัวแรกที่ตีเราได้เลยเนี่ย มันดันใช้โปเกมอนธาตุน้ำในยิมน้ำแข็งเนี่ยนะ โอเคครับเราก็ไปได้แหละนะครับอ๋อหยุดทำไม ป่ะ มาคนสุดท้าย เธออะไรเธอจะหน้าฉันคืออะไร โอเคนะครับ คุณฉันจะโชว์ถึงพลังของน้ำแข็ง โอเคงั้นฉันจะโชว์ถึงพลังของไฟ มา น้ำแข็งบ้าเลยเนี่ย โอเคครับ double kick เลยตายตายโอ้โหเลือดเลยหนึ่ง โอเคครับซีรีโอตายแล้วตัวไปตัวอะไร ดิวกองนะครับโอ้โห ปลานะครับ ตายนะเจอหัวหน้ายิมแล้วครับตอนนี้ เขาบอกว่า gym leader นะมีพลังการต่อสู้ที่แข็งแกร่งนะครับ เรา save กันหน่อยแล้วกันนะครับเผื่อมันแข็งแกร่งจริงๆนะครับ ไอ้ gym leader กวน Teen นะครับ ไป อ๋อเฟนเตอร์ยินดีต้อนรับสู่ Snow West City Gym นะครับ Snow อะไรไม่รู้นะครับ Snow West Snow ป่ะไม่รู้นะครับ Snow Sea ช่างมันครับ ฉันได้รับฉายาว่า Ice Queen และฉันก็ไม่เป็นผู้ ที่จะไม่แพ้นะครับ เมื่อกี้เพิ่งแพ้เลสไปนะ ที่มีสองตัวนะครับ ที่มีมอนสองตัวเดินเข้ามานะครับ โอเค มาเราเริ่มด้วย double kick ตายนะครับ แบบ one one two hit KO เลยนะครับ โอเคต่อไปตัวอะไร มา ถ้าน้ำแข็งเจอได้ครับ ตายหมดครับธาตุน้ำแข็งป่ะเจอ double kick โอ้ ตัวนี้ไม่ตายฮะ อย่าอย่าอย่านะ อย่าใช้ท่าธาตุน้ำนะ โอ Ice Beam ความหนาวไม่ทำให้เดือดร้อนสักเท่าไหร่ นะครับ จริงนะครับ ความหนาวไม่ทำให้เดือดร้อนสักเท่าไหร่ โอเค ต่อไปอะไร อ๋อ ตัวต่อไปก็ไอ้ร่างสามของซีรีโอนะครับ double kick นะครับ น่าจะไม่ตายนะ โอ้ เลือดเหลือติ่งทุกทีเลย ต่อไปท่าอะไร โอ้พายุหิมะนะครับ โอ้บอกแล้วความหนาวไม่ทำให้เดือดร้อนสักเท่าไหร่นะครับ ความหนาวไม่ทำให้เดือดร้อนสักเท่าไหร่นะครับ ต่อไปตัวอะไร ต่อไปตัวอะไรมา มา มาโอ้ไอตัวที่มันยืนอยู่ข้างๆมันอะนะ โอ้ ยูกิ คิโมโนะป่ะ ไม่รู้นะ ลืมชื่อนะครับ โอ้ เกือบตายนะครับ ท่ามันแรงจริงนะ Ice Beam แล้วทำไมเรา double kick มันไม่โดนวะตะกี้ อ๋อ ลืมไปนะครับ มันไม่ส่งผลนะครับสำหรับธาตุ ต่อสู้กับธาตุน้ำแข็งนะ ลืม โอ้ยตายเลยโถเอ้ย ทำไมเรางั่งขนาดนี้ เรานั่นเกินไปครับ เราแบบ ละเริงใจเกินไปเอาแพนทอมแล้วกันธาตุผีเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับละเริงใจเกินไป double แบบ Shadow Punch แม่ง Shadow Ball Shadow Punch บ้าเลย โอ้โห ตายเลย ใครที่ตีก่อนมันก็ตายครับ โอเคครับ ตัวไปตัวอะไร นี่แล้วกัน ธาตุดินนะครับธาตุดินมันไม่รู้ว่าแพ้น้ำแข็งหรือเปล่านะ ไม่เคยใช้ โอ้ มัน <laughs> มี โอ้โหแล้วมันทำให้ ลิกุลิกผมติดลักดิ อ่ะคัสเลยกันเอาไปรักมันทำไม เพเลยครับเพราะว่าถ้ามังกรนะครับ จบเลยนะครับ ฟอกเตอร์ผู้ยิ่งใหญ่ เราเอาอะไรดีอัตตาบอลจับมาเลยไหมทุย มีรีไวท์ไหมครับ แม็กรีไวท์แม่งเลยนะครับ ปึ๊บ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเราไม่ควรจะละเลงใจนะครับว่าเราจะชนะนะครับ แล้วก็ลืมดูพวกธาตุมันครับ โอเคเราบาลาซิเคนมันไปเลย โอ้ย critical hit อีกป้าเอ้ย บาร์คิกไป โอเคครับชนะแล้วนะครับ บาร์คิกตั้งแต่แรกก็ชนะไปแล้วนะครับดันใช้ท่าผิด โอเคตัวสุดท้ายนะครับ ก็คือยูกิตร่าง3นั่นเองร่าง2นะครับ นี่ครับยูกิตร่าง2โอ้ยมิสิก โอ้ยมันจะนั่นแล้วครับมันจะ Shadow Beam ไม่ใช่ Solar Beam Shadow Beam บ้าเลย แบบหนึ่งเพื่อนโอเค เปรียบ โอเคครับเดี๋ยวจะไปอัดเทเรียต่อนะครับโอเคชนะแล้ว เดี๋ยวเอฟเฟกต์สปอร์ นะครับเราทำให้เราชนะมันนะครับ เธอนี่เก่งจริงดีเลย โอเคครับเธอนี่มันสุดยอดนะเธอเป็นผู้ยิ่งใหญ่โอเค ดี ยอดเยี่ยมแฟนต้า เธอชนะยิมของฉันได้ นี่เป็นอีกนิดนึงอีกนิดนึงเธอจะได้สู้กับ เธอก็จะสู้กับสี่จตุรเทพนะครับเธอได้รับกราเซียเบลดนะครับก็คือเข็มกัดกราเซีย โอเคครับ โอเคครับสามารถใช้ท่าใดได้นะครับ นะ ที่จำดำน้ำได้นะครับ โอเคนะครับก็ มีของขวัญให้อีกอย่างหนึ่งก็คือ TM นะครับ TM 13ท่าไอ บีมนะครับ TM ไอบีมก็ มันก็จะตีนะครับแล้วก็มีโอกาสติดแข็งนะครับก็เราไปที่นั่นกันเถอะครับ โอเค หนึ่งสอง โอเค ไปที่ยิมแล้วเราไปที่ โปเกมอนเซ็นเตอร์แล้วก็จบกันดีกว่านะครับ โอเคไป แปรบแป๊บนะครับเดี๋ยวจะไปเล่นกับเพื่อนต่อละ มาทันตอนจบพอดี นะครับชนะแล้ว <coughs> ใครที่อยากได้ความต่อเนื่องของอารมณ์หลังจากที่อัด pokemon light platinum นะครับก็สามารถไปดูเทอเรีย part ที่ 8นะครับต่อได้เลยนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นตอนของอะไรนะครับก็เราจบกันเลยนะครับ จบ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 